สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอลนอลลี่บีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว Katakuri นะครับผมเรา จะอยู่ในซีรีส์ของ Full S นะครับเป็น Katakuri แต่ว่าไม่ใช่ shiny นะทุกคนไม่ใช่ shiny นะ อ่าตัวเนี้ยน้องจะโหดกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวน้องเองเนี่ยที่มี สอง buff นะครับก็คืออันนี้อันนี้คือเป็นควีเอ่อ Requiem นะครับ Requiem เนี่ย cooldown ยังอยู่ที่ สี่จุดเก้า เห็นปะเป็น S เหมือนกันนะแต่ สี่จุดเก้า นะครับแต่ตัวน้องเนี่ย สี่จุดสาม เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าน้องมี Sonic นะครับแล้วก็มีโจมด้วยนะทำให้ damage และอ่าเขาเรียกอะไร ขณะนี้ damage เป็นบวกนะ Requiem ด้วยนะ damage เป็นบวกนะก็ยังน้อยกว่าเลยนะครับผมเอ้ยน้อยกว่าปะเอ้ยไม่ไม่น้อยดีมากกว่ามากกว่านะครับ มากกว่านะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเอ่อตอนเนี้ยน้องเนี่ยนะครับ bug อีกแล้วโอเคช่างมันนะครับช่างมันโอเคน้องมี Sonic เนี่ยมันช่วยลด cooldown เนี่ยประมาณถ้าผมจำไม่ผิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอ่อตัวเนี้ยเป็นโจมหนึ่งนะครับโจมหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับส่วน Katakuri เนี่ยอ่ามันเป็นไม่ใช่ตัว damage นะครับผมไม่ใช่ตัว damage แล้วตัวน้องด้วยความที่อัพสามอัพ skill ประมาณ skill สองเนี่ยก็ตีหลายฮิตแล้วนะครับผมผมว่าในความรู้สึกผมสปิริตที่แนะนำก็คงจะหนีไม่พ้นตัวเนี้ยครับผมตัว Ice Spirit นะครับก็คือ slow เพิ่มขึ้นนะครับ slow หรือ stun เพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าตัวเนี้ย ตอบโจทย์กับน้องแทบจะแทบจะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งก็คือเป็นตัว slow นะครับหรือว่าถ้าถ้ามองถึงเรื่องแบบเฮ้ยเราอยากจะ skill หลายๆรอบนะครับก็ต้องมองเป็น Storm ไปนะครับผมมองเป็น Storm ไปเลยนะครับ ผมมองว่าประมาณนี้นะส่วนใครที่มี คำแนะนำใดๆนะครับก็ลองลองแบบ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเอ้ยผมว่าอันนี้ดีกว่านะพี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นตัวนี้ไหมตัวนี้ก็ผมว่าก็พอเข้าทางเข้าท่านะก็คือแบบอ่าโอเคถ้าเราเล่น wave น้อยๆอย่างเงี้ยเราอยากจะอัพไวๆนะครับก็อ่ามาโอเค ลดจำนวนรับรับลุยทุย ลดเงินในการอัพลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่แต่ว่าผมก็ยังแนะนำเป็นตัวไอนะครับตัว บวก slow นะครับแล้วก็ตัวที่ เอ่อเพิ่มเพิ่มของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม cooldown ไอ้ลด cooldown นะครับผมมาเราจะไปด่าน Infinity เหมือนเดิมนะครับด่านดีด่านเดียวของเรานะครับผมมา go go นะครับ ก็ตัว Katakuri เนี่ย Full S ตัวเนี้ยนะครับ ข้อดีของมันเลยเนี่ยก็คือ มัน slow นะครับแล้วก็ slow slow นะครับถ้าเทียบกับตัวอ่า ถ้าเทียบกับตัว ตัวไอดากอนเนี่ยนะครับไอดากอนไม่ได้ slow หนักขนาดนั้นนะครับไอดากอนเนี่ยจะออกแนวเป็น stun มากกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ขึ้นเป็น slow นะแต่ผมว่ามองว่ามันหยุดมันหยุดไปเลยเนี่ยมันไม่เหมือนคาตาคุริไง คาตาคุริในความรู้สึกผมผมว่ามันมันแอบดีกว่านิดหน่อยนะครับ โอเคมาเรามาวางคาตาคุริเนี่ยค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับวางได้ผมจำไม่ผิดนะสี่ตัวมั้ง นะครับมา skill แรก skill แรกน้องก็แบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าดีไหมก็ถ้าดูจาก เอ่อวง speed เนี่ยถือว่าโอเคนะครับก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับว่าน้องมี Sonic แล้วก็โจมหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้โหดกว่าตัวปกตินิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้โหดกว่าเยอะโหดกว่าแค่นิดหน่อยนะครับ มามามาคาตาคุรินี่เป็นตัว support นะครับก็เลย เอ่อถามว่า damage ได้บ้างไหมผมว่าได้นะครับเพราะว่าตาคาตาคุริมันถ้าผมจำไม่ผิดมันได้สี่ตัว นะครับแล้วสี่ตัวเนี่ยมันสามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ได้แล้วโอเคอัพตัวนี้ไปก่อนนะ จริงๆถ้ามีเอ่อโบจิกับ เอ่อตัวนี้มาด้วยเอ่อบูม่ามาด้วยเนี่ยผมจริงผมว่าบูม่ามันให้เงินเยอะกว่านะเพราะว่าผมเคยไปอ่านเขารีวิวนะครับว่าแบบโอเคบูม่าเนี่ยมันให้เงินได้เยอะกว่าโบจินะครับในการที่อัพตันแล้วเนี่ยแล้วก็สอง buff นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมอยากให้มันอลังการนะครับผม <laughs> ผมก็เลยใช้นะครับผมก็ต้องขอโทษคนที่เสียเวลามาดูมันนานๆด้วยนะครับ โอเคนะครับมา skill ถัดไป ของมันยังไม่ได้มานะครับเพราะว่าผมยังอัพไม่ตัน <laughs> อัพตัวเงินไม่ตันนะแต่ด้วยความที่มันก็อัพแพงอยู่นะคาตาคุรินะครับตัวนี้ผมว่าผมอาจจะเก็บเอาไว้หรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับยังไม่มั่นใจผมเพราะผมได้รีเควมมาแล้วไงผมก็เลยไม่มั่นใจนะ คือมันได้ Sonic ผมว่ามันก็อาจจะดีแหละเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าดีจริงหรือเปล่า โอเคผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับคาตาคุรินะแล้วก็เดี๋ยวขอวางตัวนี้ไว้กันท่านะครับเป็นเป็นไม้กันหมาตรงนี้นะครับ โอเคคาตาคุรินะครับ skill ที่สองจัดมานะครับ เนี่ยแหละ skill ที่มันดีนะครับเพราะว่านี่มันยิงหลายฮิตมากนะทุกคน เอาไว้ตัดโล่ได้นะครับเอาไว้ slow ได้เพราะว่ามันแบบตีหลายฮิตสุดๆนะแล้วดูดู cooldown ตอนนี้ดิ สี่จุดสาม โห โคตระของ slow แต่จริงๆอ่ะ เอ่อคาตาคุริผมก็มีนะครับเป็นรีเควียมด้วย แล้วก็เอ่อผมก็มีไอดากอนด้วยไง <laughs> ซึ่ง stat มันดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างตัวนั้นไม่ใช้นี่ด้วยไง เออนะครับแล้วมันทำ damage ได้ค่อนข้างดีกว่านะครับก็ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะเก็บไปไหมหรือว่าขายทิ้งนะครับหรือว่าจะให้คนอื่นนะครับก็ดูมันไปนะครับเนี่ยมันทำ damage หลายฮิตมากนะครับแล้วก็ slow แบบค่อนข้างโอเคเลยแหละ นะครับมา skill ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าเอาจริงๆผมมองผมว่าอัพข้ามก็ดีนะครับ เพราะว่าด้วยตัวน้องเองนะครับ ตีแค่ฮิตเดียวแล้วเห็นปะจากเมื่อกี้เป็น skill ที่ผมว่ามองว่าดีมากนะ แต่พอมันเป็น skill เนี้ยมันตีฮิตเดียวแล้วอะมันผมว่ารู้สึกไม่ค่อยดี คือ skill สอง skill สาม skill สี่เนี่ย ผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันตีฮิตเดียวนะครับ ฮิตเดียวจริงๆอะเอาดิปึ้งจบนะครับ แต่ถามว่า slow ไหมมันก็เหมือนมันจะ slow หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคมาเรามา skill ถัดไปเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมแหละนะครับ ต่อยปั้งเข้าไปนะครับ น้องก็จะต่อยปุ้งปังปุ้งปังของน้องเข้าไปปึ้งนะครับ แต่เป็น เอ แอล อี วงใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ นิดนึง หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ <laughs> ผมว่ามันใหญ่ขึ้นนะ โอเค มา skill ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ skill เนี่ยผมว่าเธอสาม สี่ ห้า อัพข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปให้ไว เพราะว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ คือมีตังค์เราค่อยอัพก็ได้นะครับ คือใช้ skill สองไปก่อนนะครับ skill เนี้ยมันอาจจะ slow ดีขึ้นนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน เพราะว่าตัว skill มันดูดิ มันแบบเป็นแท่งไอติมอะแล้วมันก็เล็กอะนะครับ มาข้ามได้ข้ามนะครับ skill นี้แหละที่จะเป็น skill ที่ทำให้เรารู้สึกว่าคาตาคุริมันโหดขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือ skill สุดท้ายนั่นเองนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น Donut Dragon นะครับ ของคาตาคุริเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันต่อยปับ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 แล้ววงก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ทุกคน ไม่น่าเกลียดนะครับ cooldown ห้าจุดสี่ วินะครับ ถ้าสมมุติว่าได้ buff Storm มาอีกนะครับ ห้าจุดสี่ วินะทุกคนอ่ะผมจะคำนวณให้ดู แล้วผมก็ชอบปิด calculator ผมไปนะ เออแล้วมันออกอ่ะโอเคโอเค เครื่องคิดเลขผมผมชอบปิดแล้วผมผมชอบคิดไงแต่ผมชอบปิด ผมก็งงตัวเองเหมือนกัน ห้าจุดสี่ วินะครับ ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โดนัทจะตีแค่ใน ulti นะครับโออ่า skill สุดท้ายเนี่ย น้องจะตีแค่ สี่ วิ เฮ้ย นี่มันแบบ slow แบบหนักเวอร์เนี่ย จริงๆแบบหนักๆหน่วงๆอ่ะ แล้วคาตาคุริอ่ะมันวางได้ทั้งหมดเท่าไหร่สามตัวโห บึมบั่มผมบอกเลยบึมบั่มนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าดีมากๆนะ แต่อย่าลืมว่าตัวเนี้ยมันมี Sonic นะครับผม มันมี Sonic แล้วก็ damage นะ ผมว่าถ้าใครจะหานะครับ หาที่เป็น Sonic กับวิ่งสามก็ได้วิ่งสามมันเรามารีเองก็ได้นะครับ แต่ Sonic เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ แล้วก็การที่จะมี สาม เอส เนี่ยมันก็หาค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่จะมีเป็น A แต่ผมว่า A ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ โอเค แล้วก็เอามาเอามาใส่กับ ถ้าเราได้ Sonic กับวิ่งก็คงดีนะครับ หรือว่าได้ Sonic กับวิ่งคู่กันเลยไหมเออ จะโหดกว่าเดิมไหม เออวิ่งสามมาได้ สิบเอ็ดจุดสอง นะได้ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ก็เอาฐานตรงนี้ลบไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าผมให้ผมตีคร่าวๆเนี่ย ผมลองจะตีคร่าวๆแบบที่ผมเคยได้เลยนะก็คืออ่าตัวเนี้ยมันห้าสิบสี่อ่า ห้าจุดสี่ ถูกไหมนะครับลบ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ที่สี่วิกว่าๆอันนี้คือผมคิดแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ลบอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาฐานตัวนี้เป็นฐานนะครับ คาตาคุริเนี่ยจะตีประมาณ สามจุดห้า นะครับผมว่าเอ่อ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ประมาณนี้นะครับถ้ามีเอ่อวิ่งสามด้วยนะครับถ้ามีวิ่งสามด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นวิ่งสองวิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสองเนี่ยอาจจะไม่เท่าวิ่งสามนะครับผม ก็จะราวๆนี้นะครับของคาตาคุริที่เป็นตัว support ของ เราหลายๆคนนะครับผมถามว่าดีไหมมันดีนะครับดีที่ skill สองนี่แหละนะครับ skill สองเนี่ยผมลองจะเปรียบเทียบไปดูนะครับ ปึ๊บอ่ะ skill สองตีแค่ สี่จุดสาม วินะครับแต่ skill นี้ตีห้าวินะครับ ถ้าเราใช้ skill นี้นะครับบวก Sonic อ่ะอันนี้มี Sonic แล้วนะถ้าเอาตัวเนี้ยบวกมี Sonic แล้วบวก Storm เป็นไงนะครับ เอ่อ สี่จุดสาม นะครับผมลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่สามวิทุกคน อันนี้คือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเป๊ะนะครับเพราะว่ามันคิดจากคือ Storm มันจะคิดจากฐานที่เรามีคือตัวนี้นะครับ โหผมว่าบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ เรามีสามตัวตีกันปับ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  slow แทบจะตลอดนะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ไปหาซื้อกันมาได้นะตัวนี้นะคาตาคุรินะครับผม ก็ใครถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครมีข้อแนะนำติชมยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับหรือรีวิวตัวอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมผมจะยินดีมากๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ